สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับแอดมินอ้วนน้อยวันนี้นะครับผมมีภาพยนตร์ดราม่าระทึกขวัญเรื่องหนึ่งจะมาเล่าให้ฟังครับซึ่งมันจะเป็นเรื่องราวของวูฮวนทูอดีตนักเรียนเตรียมตำรวจที่ปัจจุบันอาศัยอยู่กับเบนหมานำทางของเธอเพียงลำพังหลังจากเกิดอุบัติเหตุที่ทำให้ทูตาบอดสนิททั้งสองข้างแต่เธอก็ยังสามารถทำงานบ้านได้ตามปกติและดูแลตัวเองกับหมาได้ปัจจุบันเธอฝึกอ่านภาษาเบลจนสามารถใช้การมันได้ดีระดับหนึ่งอีกทั้งยังเคยฝึกฝนศิลปะป้องกันตัวอย่างมวยไทยเรียกได้ว่าเธอแทบไม่มีความลำบากในการใช้ชีวิตยกเว้นแต่เรื่องการมองเห็นเท่านั้นสาเหตุที่ทำให้ทูตาบอดต้องย้อนกลับไปเมื่อสามปีที่แล้วในตอนนั้นเธอแอบหนีเวรตอนกลางคืนเพื่อไปตามตัวตี้น้องชายที่เป็นแรปเปอร์และเป็นนักร้องอยู่ในผับให้รีบกลับบ้านเพราะเขาไม่ได้กลับบ้านมาเป็นเวลานานหลายเดือนแล้วและกำลังจะถูกไล่ออกจากโรงเรียนเธอใส่กุญแจมือน้องเมื่อน้องขัดขืนและมีปากเสียงกันจนกระทั่งรถของทูพุ่งเสียหลักชนเกตก่อสร้างเนื่องจากน้องชายของเธอถูกใส่กุญแจมือไขว้หลังอยู่และคาดเข็มขัดนิรภัยเอาไว้ทำให้เขาไม่สามารถหนีออกมาจากรถได้ทันเวลาก่อนที่รถจะระเบิดส่วนทูที่ไม่ได้คาดเข็มขัดนิรภัยได้พุ่งกระเด็นออกมาจากตัวรถเธอได้รับบาดเจ็บเข้าที่ศีรษะและย้อนกลับไปช่วยเหลือน้องชายเอาไว้ไม่ทันศีรษะของทูได้รับการกระทบกระเทือนรุนแรงมากจนทำให้เธอตาบอดในที่สุดทูรู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นอย่างมากเพราะถ้าเธอไม่จับน้องใส่กุญแจมือเอาไว้น้องชายของทูก็คงจะมีชีวิตรอดออกมาได้ทูได้กลับมาที่บ้านและเปิดวิทยุฟังข่าวในวิทยุได้รายงานว่ามีหญิงสาวหลายคนหายตัวไปอย่างเป็นปริศนาในเมืองไส้ง่อนทุกปีในวันเกิดเหตุทูจะกลับไปไหว้ศพของน้องที่บ้านหลังเก่าของครอบครัวเพื่อรำลึกถึงวันวานที่เธอเคยอยู่กับน้องหลังที่พ่อแม่เสียชีวิตตอนนี้ที่บ้านหลังนี้มีแค่น้าของเธออยู่และน้าของเธอก็กำลังจะย้ายไปอยู่ต่างประเทศทูไม่อยากขายบ้านหลังนี้ไปเพราะมันเป็นบ้านที่พ่อแม่หวงแหนและเธอกับน้องก็เติบโตมาในบ้านหลังนี้เมื่อทูจะเดินทางกลับน้าจึงอาสาช่วยเรียกแท็กซี่ให้แต่ทูต้องการจะช่วยเหลือตัวเองให้ได้จึงได้บอกปฏิเสธน้าไปและเรียกรถแท็กซี่ผ่านแอปในมือถือของตัวเองระหว่างที่นั่งรอแท็กซี่ในตอนกลางคืนท่ามกลางฝนตกทูได้โดนหญิงสาวคนหนึ่งมาแย่งแท็กซี่ที่เธอเรียกมาหลังหญิงสาวคนนั้นได้นัดรอใครบางคนแล้วคู่ขาของเธอไม่มาทำให้ทูออกอาการเซ็งที่ต้องนั่งรอแท็กซี่อีกนานซึ่งในขณะนี้ได้เวลาสามทุ่มทูได้ยินเสียงของรถคันหนึ่งที่ขับผ่านเธอไปและย้อนกลับมาจอดเจ้าของรถได้เรียกให้ทูขึ้นรถทูที่คิดว่านั่นคือรถแท็กซี่จึงได้เผลอขึ้นรถไปคนขับได้ขอโทษทูที่มารับช้าและถามจุดหมายปลายทางของเธอทูจึงบอกให้คนขับรถช่วยเปิดกระจกเพราะได้กลิ่นน้ำยาที่แรงมากคล้ายกับกลิ่นน้ำยาของในโรงพยาบาลแต่เธอก็ลืมไปว่าตอนนี้ฝนกำลังตกหนักอยู่คนขับชวนทูคุยไปเรื่อยๆและยื่นขวดน้ำให้เธอกินแต่เธอก็ไม่ยอมกินทำให้ทั้งสองคนยื้อแย่งขวดน้ำกันเพราะคนขับคะยั้นยอๆที่จะให้ทูดื่มให้ได้เมื่อคนขับละสายตาไปจากถนนรถของเขาก็ขับชนกระแทกกับอะไรบางอย่างและมีเสียงร่างของคนที่หล่นกระแทกพื้นระหว่างที่คนขับรถเดินลงไปดู ทูก็ได้ยินเสียงของคนขับนำร่างที่ขับชนมาใส่ไว้ที่ท้ายรถของเขา เธอเห็นท่าจะไม่ดีจึงรีบลงไปจากรถและถามเขาว่าเขาได้ขับชนคนหรือเปล่า คนขับก็เลยโกหกว่าเขาขับรถชนหมาตาย แต่ทูกลับได้ยินเสียงผู้หญิงร้องครางออกมาจากหลังรถ เธอจึงคิดที่จะแจ้งตำรวจทันที เมื่อคนขับพยายามจะเข้ามาแย่งมือถือกับทู เธอจึงจับเขาล็อกแขนเอาไว้พร้อมตะโกนเรียกให้คนมาช่วย เขาผลักทูจนกระเด็นแล้วขับรถหนีไป ซึ่งในขณะนั้นมีรถมอเตอร์ไซคันหนึ่งได้ขับผ่านทางมาพอดี จึงได้เข้าช่วยเหลือทูไว้ได้ทัน ทูได้เข้าไปแจ้งความที่สถานีตำรวจในเวลาต่อมา แต่พวกเจ้าหน้าที่กลับไม่ยอมเชื่อในสิ่งที่ทูพูด ว่ามีคนถูกขับรถชนจริง ทูได้ต่อว่าเจ้าหน้าที่ที่มัวแต่โอ้เอ้ไม่ยอมไปตามสืบคดี และเอาแต่ซักถามเธอวนไปวนมา เธอได้บอกกับเขาว่าเรื่องเกิดขึ้นตอนสามทุ่มสิบสองนาทีทำให้เจ้าหน้าที่ออกอาการประหลาดใจ ว่าทำไมผู้หญิงตาบอดคนนี้ถึงรู้เวลาได้เป๊ะๆขนาดนั้น เธอบอกกับเขาว่าเธอขึ้นรถคันนั้นตอนสามทุ่มเก้านาทีแล้วขับต่อไปอีกสามนาทีก่อนที่จะเกิดอุบัติเหตุ ทูได้บอกกับเจ้าหน้าที่ว่าอย่าประเมินคำให้การของเธอต่ำเกินไป เพียงเพราะว่าเธอตาบอด ก่อนที่ทูจะขอคุยกับหัวหน้าตำรวจ ซึ่งในขณะนั้นสารวัตรหญิงที่มีชื่อว่าเฮาได้เดินเข้ามาภายในห้องพอดี เธอบอกให้ทูรีบกลับบ้านไป เดี๋ยวเธอจะตามสืบคดีแท็กซี่ปริศนาให้เองทำให้ทูออกอาการดีใจ เพราะเฮานั้นคือไอดอลของเธอ ตั้งแต่ตอนที่ทูอยู่ในโรงเรียนตำรวจ นอกจากคดีแท็กซี่ปริศนาแล้วเฮายังเป็นเจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบคดีบรรดาหญิงสาวที่หายตัวไป เมื่อเจ้าหน้าที่พาทูไปส่งบ้านตามคำสั่งของหัวหน้า ทูได้ทักขาของเฮาที่ได้รับบาดเจ็บทำให้เฮาออกอาการประหลาดใจว่าทำไมทูถึงรู้เรื่องนี้ได้ ทั้งๆที่ตาของเธอก็มองไม่เห็น หลังจากที่ตาบอดประสาทสัมผัสส่วนอื่นของทูก็ไวมาก จนสามารถเดาลักษณะของผู้คนได้จากเสียง กลิ่นและการสัมผัส ประกอบกับการเป็นคนช่างสังเกตของเธอทำให้ทูนั้นมีความสามารถพิเศษที่ยอดเยี่ยม ไม่แพ้คนปกติทั่วไปเลย ภาพที่ได้ตัดกลับมาที่บ้านของคนร้าย หญิงสาวคนหนึ่งได้ฟื้นขึ้นมาบนเตียงผ่าตัด คนร้ายได้บอกกับเหยื่อว่าเขาเกือบจะไม่ได้ตัวเธอมาแล้ว เพราะอีสาวตาบอดคนนั้น คนร้ายได้จัดการเผาทำลายหลักฐานทุกอย่าง เว้นแต่เพียงนามบัตรของทูที่มีทั้งที่อยู่และเบอร์ติดต่อ ซึ่งเธอดันลืมเอาไว้บนรถ ก่อนที่คนร้ายจะจัดการย่ำยีหญิงสาวที่เขาจับตัวมา ขณะที่เธอไม่ได้สติเพราะถูกฉีดยาสลบเข้าไป วันต่อมาสารวัตรเฮาและวินตำรวจที่สอบปากคำทูเมื่อคืน ได้เดินทางมาหาทูที่บ้านสารวัตรเฮาได้บอกว่าเช็คจากจุดที่เกิดเหตุแล้ว เธอไม่พบซากหมาตามที่ทูบอก ทูก็เลยบอกว่ามันแน่นอนอยู่แล้ว ที่เหยื่อจะไม่ใช่หมา เพราะหมามันเตี้ยกว่าคนเยอะ และเสียงของการกระแทกนั้นก็รุนแรงมากกว่า ที่จะขับชนสัตว์ตัวเล็กๆอย่างหมาได้ ทูได้เล่าถึงลักษณะของรถที่เธอพอจะจำได้ ว่ามันน่าจะเป็นแท็กซี่ระดับ วี ไอ พี ที่มีจำนวนที่นั่งเจ็ดที่ ส่วนคนขับนั้นน่าจะมีรูปร่างหน้าตามาตรฐาน มีสำเนียงไซ่ง่อนปนกับสำเนียงคนเมืองทำให้วินถึงกับไม่กล้าจะอะไรลงไป เพราะทูอธิบายได้ค่อนข้างละเอียดยิบ จนวินไม่เชื่อว่ามันคือการให้ปากคำของคนตาบอด ทูที่ได้ยินแบบนั้นเลยแสดงให้วินดู ด้วยการเดารูปร่างของวิน พร้อมกับบอกอายุโดยเฉลี่ย เพื่อทำให้วินเชื่อว่าเธอนั้นเก่งจริง ๆ วินก็เลยถามเธอว่าทูรู้ได้ยังไง ทั้งเรื่องของอายุ น้ำหนัก และความสูงของผู้คน ทูก็เลยอธิบายว่าความสูงของคนเรานั้นสามารถสังเกตได้จากเส้นเสียง และคำพูดที่เปล่งออกมา ส่วนเรื่องน้ำหนักก็สามารถสังเกตได้จากเสียงของฝีเท้า เธอได้เล่าให้เจ้าหน้าที่ฮาวฟังต่อว่า เธอได้ยินเสียงร้องของผู้หญิงดังออกมาจากท้ายรถ และคนขับน่าจะเป็นคนถนัดซ้าย เพราะเขาใส่นาฬิกาไว้ที่มือขวา เมื่อได้ข้อมูลมาพอสมควรแล้วสารวัตรเฮาจึงขอตัวที่จะกลับ ก่อนที่จะแอบถามทูว่า เธอรู้ยังไงว่าขาของฉันเจ็บ ทูก็เลยบอกว่าฝีเท้าของสารวัตรเดินไม่สมดุลกัน เสียงเหมือนคนเดินกระเพก และเธอได้กลิ่นน้ำมันนวดที่แรงมากๆ ภาพจึงได้ตัดกลับมาที่ไฮหนุ่มพนักงานลานสเก็ตที่ถูกเจ้าของที่พักโทรมาทวงค่าเช่า แต่เขาไม่มีเงินจ่าย แม้แต่เพื่อนและหัวหน้าของเขาก็ต่างปฏิเสธที่จะให้เขายืมเงินไฮได้นั่งดูข่าวล่าสุดที่หญิงสาวหายตัวไป และได้รู้มาจากข่าวว่า คนที่แจ้งเบาะแสการหายตัวไปของเธอได้ จะได้รับเงินรางวัล ส่วนวินกับเฮานั้นก็พากันออกไปสืบข้อมูลเพิ่มเติม ตามอู่แท็กซี่เพื่อหารายชื่อของคนขับ จนกระทั่งเฮาได้รับสายจากโรงพักว่า มีพยานคนใหม่ต้องการจะให้ปากคำซึ่งนั่นก็คือไฮนั่นเองไฮมีอายุรุ่นราวคราวเดียวกันกับน้องชายของทู และเขาดูค่อนข้างเกเร ไม่เคารพผู้ใหญ่ เขาบอกกับเขาว่ารถที่ทูนั่งนั้น คือ Audi คิว เซเว่น เขารู้จักรถหรูดีมาก เพราะเป็นความชอบส่วนตัว ส่วนคนขับก็ไม่น่าจะใช่คนขับรถแท็กซี่ อย่างที่ทูเข้าใจในตอนแรก ซึ่งทูก็แย้งว่าเธอได้ยินเขาพูดว่าขอโทษครับที่มาสาย แต่ไฮถึงกับสาบานว่าเขาคือคนที่เห็นเหตุการณ์จริง แต่ในคืนนั้นฝนมันตกหนักมากทำให้เขามองไม่เห็นว่าป้ายทะเบียนรถคืออะไร เมื่อพวกตำรวจซักถามไฮกลับไปว่า คนร้ายจับเหยื่อไปไว้ที่ไหน ไฮก็ทำทีท่าลุกลี้ลุกลน จนสารวัตรเฮาสามารถจับไต๋ได้ว่าไฮกูเรื่องขึ้นมาเพื่อที่จะเอาเงินรางวัลไฮที่วิ่งออกไปจากโรงพักและตะโกนด่าหญิงสาวตาบอดว่า เธอเข้ามายุ่งวุ่นวายไม่เข้าเรื่อง จนทำให้เขาชวดเงินรางวัลก่อนที่จะขับรถมอเตอร์ไซค์หนีไป ซึ่งที่ด้านนอกของโรงพักนั้น ได้มีรถออดี้คันหนึ่งจอดอยู่ เขาได้ยินคำพูดของไฮที่พูดกับหญิงสาวตาบอด จึงทำให้ไปติดต่อเรื่องราวได้ว่าสองคนนี้น่าจะมีส่วนรู้เห็นเหตุการณ์ที่เขาทำในวันนั้น ต่อมาสารวัตรทูได้ออกไปสัมภาษณ์ผู้คนขับรถแท็กซี่ นอกจากนั้นสารวัตรเฮายังสั่งให้ลูกน้องของตัวเองออกตามหารถออดี้เพื่อไว้เป็นแผนสำรองอีกด้วย พอตกกลางคืนมีเบอร์ปริศนาโทรมาหาทู แต่ปลายสายไม่ยอมพูดอะไร ซึ่งคนที่โทรมาก็คือคนร้ายที่เกือบจะได้โทรเธอไปในวันนั้น ซึ่งในค่ำคืนนี้เขาได้เหยื่อมาแล้วหนึ่งราย ทูได้มานั่งฟังคลิปเสียงของคนขับรถแท็กซี่ เพื่อลองตรวจสอบดูว่ามีเสียงไหนบ้างไหมที่จะคล้ายคลึงกับคนที่ขับรถในวันนั้น แต่เมื่อไล่ฟังไปทุกคนแล้วไม่มีเสียงของคนใดเลย ที่จะมีน้ำเสียงหรือสำเนียงที่จะใกล้เคียงกับคนร้ายที่ทูเคยได้ยิน เมื่อนั่งกินข้าวด้วยกันสารวัตรได้เตือนทูว่า แม้แต่ตำรวจที่ตามองเห็น ก็ยังไม่สามารถรู้ได้เลยว่าคนไหนคือคนร้าย บางทีพวกเราก็จำเป็นต้องใช้สัญชาตญาณเข้าช่วย พอถึงเวลาจะกลับสารวัตรได้ปิดท้ายรถเสียงดัง จนทำให้ทูบอกให้สารวัตรปิดเบาๆสารวัตรก็เลยบอกทูว่าต้องเป็นรถหรูเท่านั้น ถึงจะปิดท้ายรถให้เสียงเบาขนาดนั้นทำให้ทูรู้ได้ทันทีเลยว่ารถที่คนร้ายใช้ภายในวันนั้น จะต้องเป็นรถหรูอย่างแน่นอนทำให้พวกตำรวจโฟกัสวงตามหาได้แคบลงไปอีก ระหว่างที่ไฮกำลังเล่นสเก็ตบอร์ดอยู่ภายในสวน เขาก็ถูกเจ้าของที่พักไล่ตะเพิดออกมาเพราะไม่จ่ายค่าเช่า เขาเหลือบไปเห็นผู้ชายคนหนึ่งที่แต่งตัวภูมิฐาน และสวมแมสสีดำมานั่งดูเขาเล่นสเก็ตบอร์ด สัญชาตญาณของไฮ บอกเขาได้ทันทีเลยว่า ผู้ชายคนนี้จะต้องเป็นคนร้ายอย่างแน่นอน เขาจึงได้รีบวิ่งหนีและถูกคนร้ายวิ่งไล่ตามสารวัตรเฮาพยายามโทรหาไฮเพื่อสอบถามข้อมูลสำคัญที่เกี่ยวข้องกับรถหรู แต่สารวัตรกลับถูกไฮบล็อกเบอร์เอาไว้ เธอจึงได้วานให้ทูช่วยโทรหาเด็กหนุ่มแทน เสียงโทรศัพท์ได้ดังขึ้น ในขณะที่ไฮซ่อนตัวอยู่ทำให้คนร้ายสามารถรู้ที่ซ่อนของเขา และเข้าไปทำร้ายไฮจนหมดสติไป โชคยังดีที่มีคนขี่จักรยานผ่านมา คนร้ายจึงทิ้งไฮเอาไว้ตรงนั้น แล้วรีบเดินจากไป คนที่ขี่จักรยานได้พยายามตะโกนร้องขอความช่วยเหลือ หลังเขาเห็นไฮนอนหมดสติอยู่ พวกตำรวจได้พาตัวของไฮไปรักษาตัวในโรงพยาบาล โดยมีสารวัตรเฮาและทูมาเฝ้าดูอาการ ทูได้กินน้ำยาที่คุ้นเคย จากถาดยาทำแผลที่พยาบาลเข็นเข้ามา เธอจึงบอกกับสารวัตรว่าเธอได้กลิ่นนี่อยู่ภายในรถของคนร้าย ซึ่งน่าจะเป็นกลิ่นคลอโรฟอร์มหรือยาสลบ มันอยู่ในขวดน้ำของคนร้ายที่พยายามจะยื่นให้เธอดื่ม สารวัตรเฮาจึงสรุปได้ว่า คนขับรถคันนั้นน่าจะไม่ใช่คนขับรถแท็กซี่ เพราะเขาขับรถหรูและดูเหมือนจะมีความรู้เกี่ยวกับการใช้ยาสลบอีกด้วย ทูได้สารวัตรดูถึงหมายเลขปริศนาที่โทรหาเธอเมื่อคืนนี้ เพื่อตรวจสอบว่ามันมาจากเบอร์ของใคร เมื่อไฮได้สติกลับคืนมาแล้ว เขาก็ออกอาการไม่พอใจที่ทูนั้นโทรมาขัดจังหวะเขาในตอนที่เขากำลังหลบคนร้าย จึงทำให้เขาเจ็บตัวและคนร้ายก็หนีไปได้ ทูจึงขอโทษไฮในเรื่องนั้น ก่อนจะกล่าวหาเขาว่าเป็นพวกแจ้งความเท็จ เพื่อหลอกที่จะเอาเงินรางวัลทำให้ไฮถึงกับจ่อยเป็นการชั่วคราว ก่อนจะออกจากโรงพยาบาลสารวัตรได้รับแจ้งว่าเบอร์ปริศนาที่โทรหาทูนั้น แท้จริงแล้วคือเบอร์ของหญิงสาวคนหนึ่งที่หายตัวไป ซึ่งคนที่โทรหาทูน่าจะเป็นคนร้ายในคดีนี้ไม่ผิดตัวอย่างแน่นอน แสดงว่ามันรู้แล้วว่าทูได้รับรู้เหตุการณ์ของมัน และเธอกำลังตกอยู่ในอันตราย ทูได้กลับมาบ้านพร้อมกับเบนหมาที่เธอเลี้ยงเอาไว้ ก่อนที่เบนนั้นจะส่งเสียงเห่าออกมาเสียงดัง เหมือนมันได้กลิ่นคนแปลกหน้าที่บุกเข้ามาภายในบ้าน ระหว่างที่ทูกำลังอาบน้ำคนร้ายที่โทรมาหาเธอ และพยายามพูดจาแทะโลมทู ก่อนจะบอกกับทูว่าเขาได้แอบเข้าไปภายในบ้านของเธอ และแอบติดตั้งกล้องวงจรปิดเอาไว้หมดแล้ว และพูดขู่ทูว่าอย่ามายุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้ ถ้าเธอยังไม่อยากตาย เมื่อทูเห็นว่าบ้านตัวเองไม่ปลอดภัย เธอจึงพาเบนเดินออกไปข้างนอก เมื่อเธอมั่นใจแล้วว่าถูกคนร้ายสะกดรอยตามมา เธอจึงขึ้นรถบัสกลับไปที่โรงพยาบาล เพื่อเตือนไฮว่าอย่าเพิ่งออกจากโรงพยาบาล ถ้าเขาออกจากโรงพยาบาลในตอนนี้ เขาจะต้องตกอยู่ในอันตรายอย่างแน่นอน แต่ไฮก็ไม่ยอมฟังทูและออกไปจากโรงพยาบาลพร้อมกับพวกเพื่อนๆ ระหว่างรอเพื่อนที่ไปเอารถมอเตอร์ไซค์ไฮได้สังเกตเห็นคนร้ายที่วิ่งไล่ตามเขาขึ้นรถเมล์ตามทูไปไฮจึงวิ่งตามรถบัสก่อนที่จะโทรศัพท์หาหญิงสาว เขาบอกว่าคนร้ายเดินตามเธอขึ้นไปบนรถเมล์และให้เธอกดลงที่ป้ายหน้า ซึ่งในระหว่างนั้นเขาจะสเก็ตตามรถบัสไปเรื่อยๆ เมื่อเห็นว่าทูไม่ได้ลงรถเมล์ที่ป้ายหน้าไฮก็เลยจะนั่งวินมอเตอร์ไซค์ตามไป แต่ก็ถูกคนมาแย่งซะก่อน โชคยังดีที่เพื่อนของเขาได้ขับมอเตอร์ไซค์ตามมา เขาจึงนั่งซ้อนท้ายรถของเพื่อน และบอกทูว่าเขากำลังขับตามไป ทูลงมาจากรถพร้อมกับคนร้าย แล้วใช้สเปรย์พริกไทยฉีดเข้าไปที่หน้าของมัน ก่อนที่เธอจะใช้กล้องมือถือถ่ายสถานที่ให้ไฮดู เพื่อบอกตำแหน่ง เมื่อกำลังข้ามถนน เจ้าเบนได้ตกใจเสียงของแตรรถ เลยวิ่งหนีทูไป ทำให้ทูต้องวิ่งตามหาหมาของเธอ ไปที่ลานจอดรถใต้ตึก โดยมีคนร้ายวิ่งไล่ตามเธอมาติดๆไฮที่บอกให้ทูรีบวิ่งขึ้นลิฟต์ไป แต่คนร้ายก็ตามมาทัน และฉีดยาสลบใส่ทูทันที แต่เบนหมาที่ทูเลี้ยงเอาไว้ ก็ย้อนกลับมาช่วยเจ้านายของมัน โดยการกัดยื้อคนร้ายเอาไว้ทำให้คนร้ายพลัดตกลงไปจากลิฟต์ทูสามารถรอดชีวิตมาได้อย่างปาฏิหาริย์แต่ก็ต้องแลกกับชีวิตของเจ้าเบนที่ถูกคนร้ายทำร้ายเป็นอย่างทารุณและสิ้นใจ หลังจากเห็นเจ้านายของมันปลอดภัยแล้ว เมื่อคนร้ายกลับมาที่บ้าน มันได้จัดการล้างคราบเลือดตามตัวออก และนำศพของผู้หญิงคนหนึ่งมาย่ำยีเพื่อระบายความแค้นที่ไม่สามารถจับตัวทูได้ ทูได้สติกลับคืนมาในห้องผู้ป่วย เธอพยายามถามหาเบน แต่ก็ไม่มีใครกล้าบอกเธอว่าเบนได้ตายไปแล้วไฮได้ยื่นปลอกคอของเบนให้กับทูทำให้เธอรู้ถึงชะตากรรมของหมาสุดที่รัก ขณะนี้พวกตำรวจได้ข้อมูลเพิ่มเติม เป็นคลิปของคนร้ายที่อยู่ในลานจอดรถ คนร้ายอาจจะทำงานในคลังยา หรือเป็นหมอและมีรถออดี้ขับสารวัตรเฮาได้พาตัวไฮกับทูมาหลบอยู่ที่บ้านครอบครัวของทูเพราะในตอนนี้บ้านของเธอไม่ปลอดภัยอีกต่อไปแล้ว พวกตำรวจได้พยายามตามหาร่องรอยลายนิ้วมือของคนร้ายภายในบ้านของทู แต่ก็ไม่พบร่องรอยอะไร ซึ่งระหว่างที่อยู่บ้านด้วยกัน ทูก็เกิดความเอ็นดูไฮเพราะเขาทำให้เธอนึกถึงน้องชายที่ตายไปแล้ว อีกทั้งทั้งคู่ยังชอบฮิปฮอปเหมือนกันไฮได้เห็นสเก็ตบอร์ดในห้องนอนของน้อง เลยคะยั้นคะยอให้ทูหัดเล่นสเก็ตบอร์ด ตอนนี้สารวัตรเฮาและรวมไปถึงวิน ได้ข้อมูลของผู้ต้องสงสัยมาแล้ว เขาเป็นศัลยแพทย์ตาในคลินิกย่านคนมีเงิน เขาเคยมีแฟนสาวคนหนึ่งแต่เธอหายตัวไปเมื่อสองปีก่อน ซึ่งในความเป็นจริงแล้ว แฟนของหมอคนนั้นได้กลายเป็นศพไปแล้ว เนื่องจากคุณหมอได้พลั้งมือฆ่าเธอจนตาย เพราะเธอไม่ยอมผ่าตัดตา และคิดว่าเธอปันใจไปหาชายอื่น หมอเป็นคนที่โรคจิต ที่เวลาอยากได้อะไรแล้ว เขาต้องได้ ไม่ว่าจะด้วยวิธีไหนก็ตาม เมื่อพวกตำรวจบุกมาที่บ้านของหมอ พวกเขาก็สังเกตเห็นว่าบ้านของหมอนั้นดูรกร้างผิดปกติ เมื่อวินเข้าไปภายในบ้าน เขาได้ยินเสียงดนตรีคลาสสิก เลยเดินตามเพลงนั้นไป จนได้พบกับห้องเย็นแช่ศพ วินมองเห็นว่ายังมีหญิงสาวบางคนที่ยังมีชีพจรอยู่ เขาจึงได้โทรเรียกกำลังเสริมและตามคนมาช่วย ส่วนหมอนั้นก็ได้แอบลอบทำร้ายสารวัตรเฮา โดยการใช้มีดผ่าตัดแทงเข้าไปที่ท้ายทอยทำให้สารวัตรเฮาหมดสติไป หมอได้ขับรถมุ่งหน้าไปหาทู โดยเอามือถือของสารวัตรเฮาไปด้วย หลังจากที่หน่วยพยาบาลมาถึงบ้านของหมอ พวกเขาก็ได้พบกับร่างหญิงสาวเป็นจำนวนมาก ที่ทั้งกลายเป็นศพไปแล้ว และยังมีชีวิตอยู่ ส่วนวินนั้นก็เข้าไปเจอตัวสารวัตรที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสอยู่ภายในโรงรถ สารวัตรได้บอกกับวินว่าให้ตามไปช่วยเหลือไฮกับทูที่บ้านของครอบครัวเธอด้วย ซึ่งวินนั้นก็ออกไปช่วยเหลือพยานตามที่สารวัตรสั่ง ที่บ้านครอบครัวของทูไฮที่กำลังล้างจานและใส่หูฟังไปด้วย เลยทำให้เขาไม่ได้ยินเสียงที่หมอเปิดเพลงคลาสสิก เมื่อทูเดินตามเสียงมา หมอก็ได้บอกกับทูว่าเขารู้ดีว่าการฆ่าคนที่รักมันเจ็บปวดขนาดไหน เขากับเธอเกิดมาคู่กัน หมอฆ่าแฟนตัวเอง ส่วนทูนั้นก็ฆ่าน้องชาย หมอได้บอกกับทูว่าเขาสามารถช่วยให้เธอกลับมามองเห็นได้ ก่อนที่ไฮจะเข้ามาขัดจังหวะ โดยการพุ่งเข้าไปทำร้ายหมอ ทูได้ฉวยโอกาสรีบวิ่งหนีขึ้นไปชั้นบน เพื่อควานหาโทรศัพท์ ในขณะที่หมอกับไฮต่อสู้กันอยู่ที่ด้านล่าง ทูได้เปิดน้ำในห้องน้ำและเอาไดร์เป่าผมที่เสียบปลั๊กแล้วโยนลงไปในอ่างน้ำเพื่อทำให้ไฟฟ้าลัดวงจรและไฟดับทั้งบ้าน หมอที่กำลังเดินขึ้นบันไดเพื่อไปหาทูได้ถูกไฮเข้ามาขวางเอาไว้ ก่อนที่ไฮนั้นจะถูกเขาจับหัวโขกกับราวบันได เสียงโทรศัพท์ของทูได้ดังขึ้นในห้องนอน หมอจึงเดินตามเข้าไปดู ก่อนจะถูกทูหลอกให้มาติดกับ และขังเอาไว้ภายในห้อง ทูได้พาไฮหนีออกไปนอกบ้าน และย้อนกลับเข้าไปหลบภายในห้องครัว ส่วนหมอนั้นก็พังประตูห้องนอนได้สำเร็จ และวิ่งไล่ตามพวกเขามาที่ห้องครัว ก่อนที่ทูนั้นจะเอาน้ำมันก๊าซลาดใส่ตัวหมอที่พังประตูเข้ามา แล้วเอาไม้ขีดจุดไฟโยนใส่หมอ หมอที่ถูกไฟคลอกร้องทุรนทุราย ได้วิ่งออกมาที่ด้านนอก เพื่อใช้น้ำฝนดับไฟ ก่อนที่จะย้อนกลับมาเล่นงานทูภายในบ้าน ทั้งสองคนที่ต่อสู้กัน ทูนั้นพลาดท่าเกือบจะถูกหมอย่ำยี แต่ไฮก็เข้ามาช่วยเธอไว้ได้ทัน และมาช่วยพยุงทูไปที่หน้าประตู หมอได้พุ่งชาร์จเข้าใส่ทั้งสองคน จนทำให้ทั้งสามคนกระเด็นออกไปนอกตัวบ้าน ขณะที่ไฮพยายามเข้าไปต่อสู้กับหมอ ทูก็ได้ควานหาสิ่งของที่พอจะใช้เป็นอาวุธป้องกันตัวได้ จนได้พบกับสเก็ตบอร์ดของน้องชาย ที่เธอได้หัดเล่นมาตอนกลางวันไฮกำลังจะถูกหมอฆ่าตาย แต่ทูก็ไม่รู้ว่าตำแหน่งของเขาอยู่ตรงไหน เพราะเธอตามองไม่เห็นทำให้ทูกรีดร้องออกมาด้วยความคับแค้นใจ ที่กำลังสูญเสียน้องชายไปอีกคน หมอที่เห็นแบบนั้นจึงได้เดินตรงเข้ามาทำร้ายทู ทูจึงใช้โอกาสนั้นฟังเสียงฝีเท้าของหมอ ก่อนที่เธอจะเอาสเก็ตบอร์ดฟาดใส่หน้าของหมอจนสลบไป ทูที่เข้าไปกอดร่างไฮเอาไว้ ซึ่งในตอนนี้เขายังคงมีชีวิตอยู่ ซึ่งภาพในจินตนาการของทูในตอนนี้ ก็คือภาพที่เธอสามารถช่วยชีวิตน้องชายเอาไว้ได้ ก็เป็นอันจบภาพยนตร์เรื่องนี้ครับสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับเป็นหนังระทึกขวัญจากประเทศเวียดนามที่ดัดแปลงมาจากหนังระทึกขวัญของประเทศเกาหลีที่มีชื่อเรื่องว่าบาย โดยการดำเนินเรื่องทุกอย่างมีความใกล้เคียงกันมาก แต่ทางเกาหลีใต้นั้นจะเน้นหนักไปทางสืบสวนสอบสวนมากกว่า และเล่นกับประเด็นหนึ่งคดีสองพยานหนึ่งความจริง เพราะตัวละครอย่างไฮนั้นอยู่ๆก็ปรากฏตัวออกมา แล้วให้การขัดแย้งกับทูซะอย่างนั้นทำให้คนดูสับสนว่าสรุปแล้วใครเห็นเหตุการณ์กันแน่ แล้วไฮได้เห็นเหตุการณ์จริงๆหรือเปล่า ซึ่งคนดูก็คอยติดตามเอาใจช่วย ที่คนหนึ่งก็พิการตาบอด และอีกคนก็เป็นเด็ก และต้องมาเผชิญหน้ากับฆาตกรต่อเนื่องมืออาชีพ เรียกได้ว่าสนุกและลุ้นระทึกเอามากๆสำหรับเวอร์ชันเกาหลีนะครับ แต่ในของเวียดนามก็จะแตกต่างกันออกไป คือจะเน้นหนักไปที่ความโรคจิตของฆาตกรเป็นหลัก แล้วก็โชว์ความสามารถพิเศษของตัวละครอย่างทูว่าเธอมีเซนส์ที่เหนือกว่าคนอื่นๆ ตัวหนังขายฉากการต่อสู้ การเอาชีวิตรอดของสองตัวละครหลักอย่างไฮและทู ก็เรียกได้ว่าสนุกกันไปคนละแบบครับ ซึ่งหากใครนะครับที่อยากดูทั้งสองเวอร์ชันผมก็มีให้ดูแล้วที่เว็บอ้วนน้อยซอยหนึ่งหรือหากใครที่อยากจะให้ผมเอาเวอร์ชันเกาหลีมาเล่าบ้าง ก็ช่วยคอมเมนต์บอกผมไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจัดให้แน่นอน ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปเล่าภาพยนตร์เรื่องบา